สวัสดีเช้าวันพุธค่ะ วันนี้มาเจอพี่พีมนะคะ ก็อันดับแรกเพิ่งดูรายการสีสันบันเทิงเสร็จก่อนที่จะละครเรื่องอะไรนะ ดาวเกี้ยวเดือนจะออกแล้วเขาก็จะมีสรุปข่าวใช่ไหมคะ ของช่องสามว่าข่าวเหตุการณ์ประจำวันวันนี้มีอะไรบ้าง แล้วมี topic หนึ่งขึ้นมาค่ะ เขาพูดบอกว่า เตรียมคลอดกฎหมาย การแต่งงานของ กลุ่ม หลากหลายทางเพศ โอ้ my god จะคลอดแล้วค่ะกฎหมายดีใจกับเมืองไทยด้วยนะคะ ตอนนี้สิทธิของพวกเราก็จะเท่าเทียมกับทาง เพศหญิงเพศชายนะคะ ตรงนี้ก็เข้าใจค่ะ บางคนเขาเป็นคู่เกย์คู่รักกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะมี จดทะเบียนเพื่อในเรื่องของสถานะทางการเงินต่างๆ นานามันก็ทำไม่ได้เข้าใจไหมคะ แต่ตรงเนี้ยถ้าจดแล้วค่ะ มันก็จะมีกฎหมายมารองรับตรงนี้มากขึ้น โอเคค่ะ ดีใจค่ะ แล้วขอให้กลุ่มหลากหลายทางเพศทุกๆคนนะคะ ประพฤติปฏิบัติตัวดีๆนะคะ เพื่อเขาจะได้ผลักกฎหมายนี้ไวๆเร็วๆนะคะ แล้วก็มีกฎหมายต่างๆนะเอามาดูแลพวกเราอีกนะคะ อย่าทำให้สังคมคิดว่าเราเป็นตัวปัญหานะคะ จงให้สังคมรู้ว่าเขาก็อยู่ในสังคมได้เฉกเช่นกับทุกเพศทุกวัยนะคะ โอเคค่ะ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ถ้าใครมีข่าวอะไรก็แนะนำพี่พิมพ์เล่ามาสู่พี่พิมพ์ฟังนะคะ พิมพ์มาเลยค่ะ ว่าใครได้ดูข่าวอันนี้แล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะคะ ดีใจจริง ๆ เลยค่ะ ก็วันนี้ผมตรงโทษทีนะคะ เพราะว่าจะมาม้วนผมทุกวันไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวผมเสียกำลังดูแลมันอยู่นะคะ โอเคค่ะพอเราพูดถึงเรื่องความรักวกเข้าไปเรื่องการจดทะเบียน วกเข้ามาเรื่องทรงผมของพิมพ์เสร็จเราก็ต้องกลับมาสู่ความรักนะคะ ตรงนี้กระดาษเลยเนี่ย ก็คือว่าการที่เราจะหาคนรักได้หนึ่งคนนะคะ มันก็ยากสุดแสนจะยากแล้วใช่ไหมคะ แต่ยากยิ่งกว่านั้นก็คือว่าการที่เราต้องอยู่ร่วมกันกับคนที่เรารักการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ มันจะยากยิ่งกว่าค่ะ เพราะว่าต่างเพศ ต่างนิสัย ต่างจิตใจ ต่างที่มา ต่างพ่อ ต่างแม่ ต่างสันดาน เข้าใจไหมคะ การที่เราสองคนจะมาอยู่ด้วยกันได้โดยไม่มีปัญหา โดยมีปัญหาให้น้อยที่สุดนะคะ มันยากมากนะคะ ซึ่ง ชีวิตคู่ต้องอาศัยความอดทน การไว้เนื้อเชื่อใจกัน การซื่อสัตย์ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ 3 ข้อหลัก ก็คือ อยากให้ทุกคนนะคะ ปรับเปลี่ยน ปรับตัวเองไม่ใช่เปลี่ยนค่ะ ปรับตัวเอง ให้เข้า สิ่งไหนที่ว่าผู้ชายคนนี้แฟนเราไม่ชอบไม่ใช่ผู้ชาย แฟนเราไม่ชอบเราก็อย่าทำเราทำไปแล้วเขาอารมณ์เสียเขาโกรธเราก็ต้องยอมปรับตรงนี้ บางทีการนั่งคุยกันมันก็จำเป็นเข้าใจไหมคะ เราก็ต้องนั่งคุยกันเธอไม่ชอบอย่างนี้ใช่ไหมฉันจะได้ต้องไม่ทำอะไรอย่างนี้เข้าใจไหมคะมันต้อง ปรับทั้งสภาพจิตใจปรับทั้ง การกระทำของเราให้มันเข้ากันเพื่อจะรักษาความรักที่เรามีต่อกันให้ยืดยาวต่อไปเข้าใจไหมคะพี่พิมพ์ปรับไหมพี่พิมพ์ปรับค่ะ พี่พิมพ์คนที่อารมณ์ร้อนมาก่อน วีนแตกวีดวาดปั้ง แต่พอเรารู้ว่าเราแต่งงานแม่เราสอนไว้ว่าตอนวันที่เราแต่งงานแม่บอกว่า สิ่งเดียวที่จะครองคู่ได้ดีคือความอดทน ความละเอียดในความคิด เข้าใจคำว่าความละเอียดในความคิดไหมคะอย่าหูเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องคิดเราต้องไตร่ตรองคำพูดของคนบางคนอาจจะทำให้ชีวิตคู่เราไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันอดทนแล้วมันอยู่ไม่ไหวเราก็ต้องเลิกเราก็ต้องเดินออกมานี่คือคำพูดของแม่พี่พีมนะคะ แต่เราก็ ปรับเข้าหากันได้โดยดีค่ะสามีเขาก็ปรับ พี่พิมไม่ชอบให้เขาทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เขารู้เขาก็ไม่ทำ เขาจะศึกษาพี่พิมโดยอัตโน เราทั้งสองจะศึกษาซึ่งกันและกันเข้าใจไหมคะในช่วงปี2ปีแรกมันอาจจะมีการ ไฟท์กันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรา ยอมที่จะ ละบางสิ่ง ยอมในบางสิ่ง ปรับในบางสิ่งตรงนี้มันก็ทำให้ชีวิตคู่เรายาวได้ค่ะพี่พิมพ์ถือคติทำวันนี้ให้ดีที่สุดเข้าใจไหมคะ อย่างเช่นพี่พิมพ์นับถือเจ้าแม่กวนอิมพี่พิมพ์ไม่มีเนื้อวัวในบ้านเนื้อวัวในบ้าน สามีพี่พิมพ์คนที่เคยทานสเต็กเขาก็ไม่ซื้อเนื้อเข้าบ้านอีกเลยค่ะตรงนี้เขาก็คือเขาให้เกียรติเราเขาเคารพในศาสนาที่เรานับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างจุกจิกจุกจิกนะคะบางที อย่างเช่น สามีพี่พิมพ์ เข้าใจว่าพี่พิมพ์ช้อปปิ้งเยอะ แต่ก่อนพี่พิมพ์ซื้อแบรนด์เนมบ่อยมาก big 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 bag เข้าใจไหมคะราคาแบบจุกๆอะไรเดี๋ยวนี้พอเราแต่งงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มว่าไม่ค่อยซื้อมากเบาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามันปรับกันได้ค่ะเข้าใจไหมคะชีวิต ก็คือจำไว้ว่าการที่เราพบรักนั้นว่ายากแล้วแต่การที่จะอยู่ด้วยกันนั้นยากกว่านะคะจงจำไว้ค่ะ ต้องอาศัยซึ่งความอดทนความไว้วางใจความซื่อสัตย์แล้วก็การปรับตัวปรับใจเข้าหากันนะคะจูนกันให้ถูกต้องนะคะก็อยากให้ทุกคนที่มีคู่รักมีคนรักมีสามีมีภรรยาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีความรักที่จีรังยั่งยืนกันต่อไปนะคะใครที่อกหักเพราะรัก ก็อย่าท้อแท้ค่ะ อาจจะเป็นรักหน้าหรือรักครั้งต่อไปหรืออีกสองรักนั่นอาจจะเป็นรักที่สมหวังนะคะ อย่ากลัวที่จะต้องทำคำว่าการหย่าร้างอย่ากลัวที่จะต้องก้าวออกมาถ้าคุณอยู่แล้วเจ็บและจุกแล้วก็ไม่มีความสุข พี่พิมพ์ แนะนำไว้เลยค่ะอย่าทน ถ้าทนเป็นปี2 ปีอย่างเงี้ย มันไม่มีความสุขแล้วจะทนไปทำไมคะ เด็กสมัยนี้ เข้าใจค่ะว่าการหย่าร้างมันทำให้เด็กขาดความอบอุ่นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เด็กสมัยนี้พี่พิมพ์ว่าเขาเข้าใจนะคะ เหตุไฉนเด็กเขาจะต้องมานั่งดูพ่อแม่ทะเลาะกันเกือบทุกวัน เด็กอะค่ะเขาจะสุขภาพจิตไม่ดีแทนนะคะ ตรงนั้น ไม่ใช่คิดถึง ก็คิดถึงตัวเราก็พอ ไม่ใช่คิดถึงตัวเราก็พอ คิดถึงตัวเราด้วย สุขภาพจิตเราไม่ดี ลูกเราสุขภาพจิตไม่ดีอีก อยู่ด้วยกันไปก็แค่นั้น โอเค อาทิตย์หนึ่งมาพบกัน ลูกมาพบกัน ลูกอาจจะดูมีความสุขมากกว่านั้น เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ลูกไปโรงเรียนวันหนึ่ง อ๋อ เมื่อคืนแม่กับพ่อทะเลาะกัน นั่งซึม การหย่าร้างมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เข้าใจไหมคะ แต่คือว่า แต่ถ้าเธอทนอยู่ไป มันก็แค่นั้นนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างเถอะค่ะ ใครจะว่าพี่พิมพ์เป็นการยุยงส่งเสริมให้คนหย่าร้างกันก็ว่ามัน การมีครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องอยู่กันด้วยกันพร้อมหน้า เข้าใจไหมคะ ครอบครัวที่สมบูรณ์ คือเราต้องมีสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ สุขภาพใจที่ดี ร่างกายเราไม่โดนทำร้ายตรงนี้ค่ะ จิตใจเราไม่โดนทำร้ายตรงนี้ พี่พิมพ์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์มากกว่า แล้วก็ลูกของเราเข้าใจทุกอย่างมันคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ พี่น้องชาวไทยวันนี้นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ใครมีอะไรไม่ชอบก็บอกค่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ เรื่องการที่พี่พิมพ์พูดเรื่องการหย่าร้างนะคะ ไม่ได้ยุยงไม่ได้เห็นด้วย แต่คือว่าอยู่ไป อยู่จะทนทำไม ถ้ามันไม่ใช่ เข้าใจไหมคะ ก้าวออกมาค่ะ แล้วก็มาเดินทางใหม่ของตัวเองค่ะ